งวดที่แล้วเลขออกอะไร เราเข้าเก้าหนึ่งเต็มๆมันออกสี่ เจ็ดแปดแล้วก็ เก้าหนึ่ง นี่อันนี้คือรัฐบาลไทย นะอันนี้คือรัฐบาลไทยที่ออกไปเนาะ งวดนี้อาจารย์ฟันนะอาจารย์ฟันเลยนะสายวิ่งนะนี่คือสายวิ่งคนไหนที่ชอบวิ่งอ่ะดูดูเลขวิ่งก่อนนะ เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าตัววิ่งเนี่ย ของอาจารย์อยู่อันดับหนึ่งนะหลักวิ่งนี้อาจารย์จะให้วิ่งตัวเดียวเนาะเออวิ่งตัวเดียวเน้นตัวเดียวนะอาจารย์เข้าวิ่งมาสองงวดติดนะคนไหนเป็นสายตัวเดียวชอบวิ่งนะอ่าชอบวิ่งดูเพจอาจารย์กอนะนี่คือเพจอาจารย์กอสายรูดเด้งเด้า อืมผู้ใดเป็นสายวิ่ง นะ เอ่อลงทำไมครับมันหลายวันแล้วลงอะไร เอ่อลงอะไร เอาของใหม่เลยดีกว่า ไม่เข้าใจฮะ <laughs> จะบอกอย่างพี่ไม่เข้าใจอีพอ อันนี้คนไหนเข้ามาใหม่คอยสิแจกรัฐบาลไทย เอฟซีฟังให้มันเข้าใจเนาะเปิดหูกว้างๆสิแจกเลขรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยอีกสองมือมันสิออกแล้วเจ้าตั้งใจฟังและกดแชร์ ฮะผู้ใดเขามาใหม่ฟัง ตอนนี้ไล่สดสดสดเลย ตอนนี้อาจารย์อาจารย์กรไล่สดสดสิแจกเลขรัฐบาลไทยผู้ใดบ่เข้าใจนั่งฟัง เห็นเลขมื้อนี้แล้วแคปไว้เนาะให้แคปไว้นะว่าให้ก่อนหวยออกหรือไม่ ให้มันเข้าใจพี่น้องนะให้มันเข้าใจผู้ใดเป็น เอฟ ซี ใหม่ อันอันดับแรกสิให้เลขวิ่งก่อน สิให้เลขวิ่งก่อนพอให้เลขวิ่งเสร็จแล้วปุ๊บ เจ้าเอาสองตัวไปนำจบให้มันเข้าใจให้มันชัดเจนนะคนใดเป็น เอฟ ซี ใหม่ ดีปะ บ่ต้องมางงบ่ต้องมาถามอาจารย์กอสิพาฟาด <laughs> อย่าพลาดกันติงตองนะผู้ใดเป็น เอฟ ซี ติงตองนะ สิส่งยาไปให้กินนะเออผู้ใด เอฟ ซี ติงตองเนี่ยตอนนี้โลกติงตองมันหลายมันเว้าว่าเข้าใจนะเวลาเว้ากับว่ารู้เรื่องนะอธิบายกับว่าเข้าใจโดนสากนะ <laughs> ผู้ใดบ่รู้เรื่องนะคอมเมนต์ติงตองมาโดนสากนะ หูจากบ่สากสากอาจารย์กอให้กินในซิมนี่หัวโนนะ <laughs> เออผู้ใดมาเบิ่งไลฟ์สดแล้วมาติงตองเนี่ยโดนสากข่อยนะข่อยบ่คือหมูเด้เออ <laughs> เออเข้าใจบ่แหม อาจารย์ก็ให้สากพวกเจ้าได้เพราะว่ายังเวลาหวยมาถึงเจ้ายังให้สากข่อยเลย <laughs> เออเอางวดนี้นะเลขมันจะเด่นอยู่นะเลขเจ็ด เลขแปด เอาอาจารย์ทำไมให้เลขวิ่งสองตัว ฟังข่อยมานี่ตั้งใจฟังข่อยหลักวิ่งนะปกติอาจารย์ให้วิ่งตัวเดียวถูกต้องแล้วนะเลขวิ่งมันจะเป็นตัวรอง นี่คือตัวเด่น ตัวเด่นคือเลขเจ็ด ตัวรองคือเลขแปดคนเราเนาะมันมักมาคือกัน เนาะอาจารย์จะมีให้เลือกอยู่สองตัวระหว่างเจ็ดกับแปดเนาะเจ็ดกับแปดแต่น้ำหนักอาจารย์เด่นไปที่ เลขเจ็ด งวดนี้เพจอาจารย์กอวิ่งเจ็ดเน้นเจ็ดอัดเจ็ด ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน เข้าใจนะชัดเจนเนาะ บางคนบอกว่าโอ้ยผมบ่มักเจ็ดครับอาจารย์ผมบ่ถือสรุปก็เลขเจ็ดมักแปดบ่ดึงแปดขึ้นมา นี่อธิบายให้มันชัดเจนนะงวดนี้เลขหลุดเลขล็อกดัวตัวเดียวคือหลักเจ็ดตัวเนี้ยฟังข่อยได้ป่ะนี่หลักเจ็ดตัวเนี้ย มีโอกาสดีดมาเป็นอยู่บนเหมือนเดิม ฟังอาจารย์นะหลักเจ็ดตัวนี้ถ้าเป็นสายวิ่ง จะมีโอกาสขึ้นบนเหมือนเดิม มีโอกาสมาบนคือหลักเนี้ยในหลักเนี้ยแต่เลขแปดนะอาจารย์กลัวเลขแปดตัวเนี้ยดีดลงมาล่าง เนี่ยเจ็ดมันจะแยกฉีกขึ้นบนแปดลงล่าง นี่อาจารย์สิวิเคราะห์เสียเลขเลขแปดเนี่ยงวดที่แล้วมันออกเจ็ดกับแปดจะให้แปดตัวนี้ฉีกลงมาล่าง คือสิออกล่าง ส่วนเลขเจ็ดตัวเนี้ยขึ้นบนเหมือนเดิม เนี่ย บอกฮอดตำแหน่งพี่น้องบอกฮอดหมองลงว่าอ่าบอกเลขฮอดว่า แปดลงหมองไหนเจ็ดลงหมองไหนพูดป่านป่านว่าเจ้าของเป็นคนหมุนเลข <laughs> หามือไอ้สู <laughs> หูว่าฮอดเลขออกออกหมองไหนพี่น้องมึงเนี่ยแปดลงล่างเจ็ดขึ้นบนโบ้ยอีพอเอ้ยจะเป็นเจ้าแม่นข้างน้อย <laughs> เออเข้าใจบ่ อ่าเข้าใจนะเอาชัดเจนเนาะแต่ว่าวันนี้อาจารย์เด่นไปที่เจ็ด ชัดเจนอ่ะพี่น้องก็แคปแล้วยัง จะเอาลงแล้วนะจะให้สองตัวแคปนะแคปนะเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ด ไปบัตรเขาก็ทาแล้วคนนำเด้อบัตรนี้ผู้ใดมาใหม่กดแชร์เลยเด้อพี่น้อง เพราะอาจารย์ไม่ได้ค่อยมาไลฟ์สดนะอ่ะนี่คือสองตัวอาจารย์ขาสองตัวนำเลยไม่ค่อยมีเวลาอ่ะไปเอา นำเลยอาจารย์กรนำเลยนี่คือชุดเต็ม ชุดเต็มพี่น้องเด้อพี่น้องปองปายจ้า ชุดเต็มอาจารย์กอฟ้าเบิงเมียนอนเฮา บ่ต้องรับรีลำไรอยู่กับอาจารย์กอ อืม ตัววิ่งเอาไปแล้วเอาสองตัวพี่น้อง สองตัว ขายหน้ามาอัดรถพี่น้อง <laughs> ขายหน้ามาอัดเลย <laughs> เออพี่น้องเอ้ย วันนี้อาจารย์จะพาลุยนะวันนี้จะเป็นเศรษฐีน้ำกันพี่น้อง นี่ นำเฮาแค่นั้นแหละ ฝ่าเบิงพี่น้องฝ่าเบิง เรียกอาจารย์กรดังแห้งพี่น้องบอกบอกให้อาจารย์ขอพูดตรงๆนะ คนเบิงเบิงทั่วบ้านทั่วเมืองพี่น้องถ้าบ่เข่าเนี่ยพี่น้องโอ้อาจารย์สงสัย <laughs> บ่มีหมองอยู่เด้อพี่น้องเด้อจะเป็นคนเบิงหลายรัฐบาลไทยงวดนี้คนเบิงหลายหลายพี่น้องหลายคักหลายแน่ อืมหลายหลายคักหลายแน่ อย่าด่ากันเด้อเลยบ่เขาอย่าด่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดเดียวพี่น้อง เม็ดเดียว เม็ดเดียวรัฐบาลรัฐบาลไทยเม็ดเดียวเนาะเม็ดนี้คือเม็ดโสตาย นะสวัสดีจ้า เอฟ ซี ใหม่นะเม็ดนี้ฟังอาจารย์นะ เขียนโลดพี่น้องก็ต้องไปเสียเวลา เอา พี่น้อง คอยสิว่าสิขีดตรงนี้ <laughs> มันเป็นแนวไหนบัดสัว ว่าสิขีดตรงนี้มันคือปืนมาใส่ตรงนี้ อำสินมีนรบบ่ล่ะสูบัดนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยมันก็เป็นแนวนั้นล่ะสัว น่ะเห็นบ่มันสิส่งเลขเจ็ดเนาะมันสิส่งเลขเจ็ดมากสิเด้ขีดเป็นตรงตรงสี่มันบ่ นะเจ็ดมาแท้ๆสูเอ้ย มันเสียงไหนล่ะมีนรกมันลบบ่ล่ะบัดนี้เฮงไหนมันหานรบให้อาจารย์ไปสัว <laughs> มันเลขตัวไหนอีกที่ อุ้ย อีพอ มือก็เปิ้นบ่ถือว่าสิขีดตัวนี้มันไปขีดตัวนั้น <laughs> โอ้กูอยากตายได้มาสัว โอ้ย เจ้าเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อ <laughs> โอ้ยเอาก็เฮ็ดแม่งไว้จังซี่ล่ะอย่ามาถามว่าเลขตัวไหน <laughs> มันมันสิบ่มันสิบ่ออกเจ็ดสี่ซะบ่สัว มันสิบ่ออกเจ็ด <laughs> โอ้ยจะเป็นเลขปริศนาเนาะบ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งใจเด้อนี่ <laughs> ข่อยบ่ได้ตั้งใจ เออข่อยบ่ได้ตั้งใจ <laughs> ตัวคือมันออกมาหนึ่งสมวนเนาะตัวนี้เนาะ พี่น้องตามหลักนะตอนแรกว่าจะขีดตรงนี้แหละมันมาขีดม่องกลางตรงเนี้ยมือมันเปิ่นใส่ตรงเนี้ย <laughs> โอ้ยถ้าถ้าดูตามหลักเนาะเจ็ดสี่ก็ได้ เนาะ แต่ว่าอย่าไปออกตัวเจ็ดสี่พอเอาเจ็ดหนึ่งนี่แหละ เจ็ดหนึ่งนี่แหละเนาะเออพี่น้องเนาะเอาไปเขาเป็นการไม่เสียเวลาเอานำต่อพี่น้อง นำต่อ เน้นนะเน้นไปเลย แปดสาม แปดห้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ตัวเน้นหนัก พี่พี่น้องจะฟังเด้อตัวเน้นหนัก นะเน้นหนักๆเลย แปดสาม เอาเอาอย่างนี้ใส่ปากกาดำดีกว่ามันมันผิดปกติมัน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 ทำให้ เอฟ ซี งง เนาะ เอานี่พี่น้องเนาะอาจารย์เขียนปากกาดำนะขออนุญาตเขียนปากกาดำนะเจ็ดหนึ่งพี่น้องนะ นี่คือเลขล็อกวงในนะเจ็ดหนึ่งที่อาจารย์ปล่อยไปประมาณ พูดตรงๆพี่น้องก้อนมูเลยพี่น้องเลขเจ็ดหนึ่งอาจารย์ปล่อยไปโดนเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยพี่น้อง เจ็ดหนึ่งนี่เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองเลยพี่น้อง ปล่อยไปคักแน่ ระวังแปดสามดีๆนะถ้าคนไหนชอบแปดระวังแปดสามกับเจ็ดหนึ่ง นี่คือตัวเน้นหนัก ตัวเน้นหนักฟังอาจารย์นะจะมีอยู่สี่เม็ดเน้นหนึ่งตัวแล้วสองตัวและอีกสองตัวเนี้ยจะเป็นที่สายทุบสายเน้นสายเน้นหนักๆ เข้าใจป่ะผู้ใดมักเน้นเน้นหนักๆเจ้าเบิ้งวงกลมไว้หลดเดี๋ยวสิวงให้ นะ เลขอาจารย์จะมีทั้งหมดเก้าตัว ว่าให้มันเข้าใจเนาะมีเก้าตัวถามว่าเก้าตัวเราจะจัดหมดไหมไม่ต้องจัดหมดดูที่วงกลม เนาะให้เบิ้งวงกลมพี่น้อง เอาดูต่อ เจ็ดสาม นะนี่คือเจ็ดสาม เจ็ดสามวงกลมไหมวงกลมไปที่เม็ดที่สาม เนี่ย ฟังอาจารย์นะถ้าเลขงวดนี้นะถ้ามันไม่มาเจ็ดสามเฉียดเจ็ดแปดเจ็ดแปดสามได้เลย ระหว่างสองตัวเนี้ยมันจะเป็นเลขบวกลบกันแต้มหนึ่ง นะเลขสองตัวนี้จะเป็นเลขบวกลบกันแต้มหนึ่ง ถ้าไม่มาแปดสามก็จะออกเจ็ดสาม นี่คือตัวเน้น ไปไปต่อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะบางคนชอบศูนย์มันจะเป็นแปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สุดท้ายให้ดูเม็ดนี้ดีๆพี่น้อง เม็ดตัวนี้นานมากไม่ออกพี่น้องฟังอาจารย์เด้อเม็ดนี้นานมากไม่ออกคือเจ็ดห้า เห็นไหมสี่เม็ดเน้น เน้นหนักๆสวยไม่สวยคุณดูเลย นี่คือเม็ดเน้นหนักแปดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้า นี่อาจารย์เน้นให้คือสี่เม็ดนี้ สี่เม็ดนี้คือเน้นหนักๆเนี่ยเจ้าสิทุ่มเจ้าทุ่มสี่เม็ดนี้เลย เจ้าพิกัดตัวนี้งวดนี้อาจารย์เด่นวิ่งเจ็ดอย่างเดียว นี่คือสายวิ่ง นี่ โอเคไหมสายวิ่งวิ่งเจ็ด นะงวดที่แล้วเลขมันเข้าล็อกนี้ ดูเก้าหนึ่ง งวดที่แล้วเลขออกเก้าหนึ่ง คือพระเอกคือตัวเนี้ย ออกตัวนี้เลยวิ่งเก้า มันออกเก้าหนึ่งข้างล่างเก้าหนึ่ง งวดนี้อาจารย์ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งพระเอก ทุกคนโชคดี คนไหนเห็นแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้อาจารย์พิมพ์คำว่าขอบคุณ โอเควิเคราะห์เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs>